สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าทั้งคุณแม่และคุณลูกนะมีอาการนิ่งนะคะ เนื่องจากว่า ง่วงนอนนะคะ ลูกก็ไปนอน ไปยืนหลับนะอยู่ข้างๆแม่นะคะ อ๋อหลับจริงหรือเปล่านะนี่นะสังเกตจากขวัญใจขวัญใจก็นิ่งเหมือนกันแม่มะลิก็นิ่งเช่นกันนะก็จะมีแบบว่าหูกระพือบ้าง มียกหางขึ้นมาปัดไล่บ้างนะคะ อ้าว แม่ลูกชวนกันยืนหลับแล้วค่ะแม่คะอ้าว เมื่อคืนไปไหนกันมา ไปหนีเที่ยวที่ไหนมาเนี่ยฮะ นะ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวเล็กนะตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กก็แอบทำเนียนนะนี่ นิ่งเหมือนรูปปั้นเลยนะเนี่ยตัวเล็ก ง่วงเหรอคะแม่มะลิ โอ้ยแล้วหนูพาลูกไปไหนเมื่อคืน ยังคงนิ่งนะงวงตกนะคะ ตัวเล็กงวงตกลงพื้นนะดูจากคุณแม่มะลิก็งวงตก ตัวเล็กก็งวงตกท่าเดียวกันเป๊ะนะคะม้วนงวงไปฝั่งเดียวกันเป๊ะเลย <laughs> แม่มะลิก็ เห็นน้องอยู่นะเอ๊ะถ่ายอะไรเนี่ยน้องโยกเขินนะเนี่ยคนจะนอน ตาเนี่ยว่าโอ้ยตาจะปิดอีกแล้ว ดูตัวเล็กนะ นิ่งละ นิ่งละนิ่งละโอ้ เอายังไงสองแม่ลูกคู่นี้จะทำยังไงเอา จะมีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหนเนาะ <laughs> แม่ไม่ได้เห็นน้องหยกมาถ่ายก็ <laughs> เขินเขินเขินนิดนึงนะคะเนาะ โอ้ยคุณแม่พาน้องยืนตากแดดรับวิตามินจากแสงแดดแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณลูกใกล้ๆนะ เชเวบเชวับเชเวบ นอนกับแม่เหรอ นอนกับแม่เหรอจ๊ะสาวน้อย อ๋อ ใครจะเฝ้าใครล่ะทีนี้แม่จะเฝ้าหนูหรือหนูจะเฝ้าแม่คะเนี่ยน้องขวัญ โอ้ย มาพี่หยกพาไปนอนดีๆไปไหมไปไหมคะ ไปนอนกับพี่หยกไหม โอ้ไปนะไปมาถ้าไปก็มาเลยมา นะเอาแต่หมอนเนาะ อ่ะหมอน มาหมอนคู่ใจเอ๊ะพี่หมีหมอนคู่ใจของน้องขวัญโอเค หาน้องขวัญ เกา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  เอา ล้มตัวลงยังไง เดี๋ยวมันจะเบียดพี่หยกเนี่ย เอานอนดีๆอ่ะนอนดีๆยังไงในหมอน หมอนอยู่ฝั่งนู้น แล้วขวัญอยู่ฝั่งไหนคะ ขวัญอยู่ฝั่งไหน นอนสิคะ ไปนอนไปนอนไปนอนนอนดีๆไหนหมอนอยู่ไหนคะหมอนอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่กับพี่หยกก่อนนะพี่หยกจ๋าเกาให้หนูหน่อยค่ะ อ๋อ หนูง่วงมากเลยใช่ไหมรอพี่หยกเอานอนใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไหนแม่หนู น้องแม่หนู อ๋อ แม่หนูเขาจะหลับกลางอากาศแล้ว มาหนูนอนดีๆมา หนูมานอนดีๆนี่หมอนอยู่ตรงนี้หมอนอยู่ตรงนี้ค่ะหมอนอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นเร็ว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  เร็วค่ะเร็วจ้า เกา เอาใจเด็กน้อยก่อน มาล้มตัวลงดีๆว่ะ เอาโยกขาลง โยกขาลงดิ ไหนโยกขายังไงเนี่ย นี่วันนี้พี่หยกมีอะไรมาให้เอ่ยมานี่สิมานี่สิ มานี่ก่อนวันนี้พี่หยกมีอะไรมาให้ แทนนี่นะน้องหยกก็ ไปเอานะคะผ้าพันคอมาให้กับน้องขวัญอยากได้ไหมคะเอาไหม โอ้ยเอา ไม่ปฏิเสธนะคะไม่ปฏิเสธเดี๋ยวพี่หยกทำให้นะเดี๋ยว สักครู่จ้า มานี่มา มานี่มา เดี๋ยวพี่หยกผูกให้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ หนาวไหมขวัญเอ้ย โอ้ย ชุดเอาผูกก่อนผูกก่อน ผ้าพันคอแต่เอามาพันตัวนะคะนี่ โอ้ไหนหันมานี่สิหันหน้ามาฝั่งนี้ หันหน้ามาฝั่งนี้ค่ะ ไหนไหนไหนหันดูคู่กับพี่หยกเร็วๆนี่หันหน้ามาฝั่งนี้ก่อน นี่มานี่มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ก่อนมาดูสิ ใส่เหมือนกันเลย ใส่เหมือนกันเลยนะคะ โอ้ นี่แทน รักกันรักกัน รักกันรักกันหนูย นี่สวยไหมน้องขวัญ ชอบหรือเปล่า
เราก็เล่นยากไหมน้องเล่นงับ
ผ้าของช้างใส่ช้างอ้าวหลุดแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนาวอุ่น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 เอากอดให้อุ่นอุ่นนะกอดกอด
เออมาเล่นงับ
อุ่นอุ่นเลยกอดกัน อุ่นไหมคะอุ่นไหม กอดให้อุ่นๆเลยโอ้ สวยจังเลยเนี่ยได้ผ้ามาสวยจังเลยเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆเนี่ย เขากอดหน่อยเขากอดหน่อยหนาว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  เขากอดหน่อยเขากอดหน่อย อยากกินอยากกิน เอ๊ะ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  อ๋อหนาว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  หนาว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  หนาว
อุ้ยแม่กางเกงอาโน่ข้างหลังมันเปื้อนอะไรมาแล้วนี่
โอ้ยยืนตากแดดรับแสงแดดก่อนรับแสงแดดก่อนยามเช้าเช้า ไหนนะครับมาผูกคอดีกว่า ผูกคอแบบพี่หยก <laughs> จะได้ไม่หนาวนะคะเนาะจะได้ไม่หนาวนะ โอ้ ผูกยังไงอีกแล้วทีนี้ โอ้ยมีเหมือนกันเลย เฮ้ยมีเหมือนกันเลยอ่ะโห มีเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย โอ้ย ใส่เสื้อกันหนาวพี่หยกไหมเนี่ยฮะ ใส่ไหมเนี่ย ใส่ไหมอยากได้ไหม ใส่เสื้อพี่หยกได้ไหมเนี่ยฮะ
จะให้
ไหนดูสิอุ้ย
เวลาเยอะ
ใส่ได้นี่
ไปลบปีได้ในเกมเตนะเยอะ
ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ ใส่มัดไม่อยู่
เออ
สีแดงเลยอุ่นไหมอุ่นไหมอุ่นไหม อุ่นไหมคะอุ่นไหม พี่หยกมีผ้าพันคอแล้ว เอาอีก จับล้นพี่หยกอีกโอ้โหพอแล้ว พอแล้วนะคะ
ไป
หนาวแล้วหนาวแล้วมานอนนอนนอน นั่งลงไหมนอนลงไหม
นั้นกันมาเต้นตรงนั้น
เป็นยังไงคะ โอ้หนาวโอ้ อุ่นไหมอุ่นอุ่นไหมอุ่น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 นะคะอุ่นอุ่นนู่นไปหวัดดีแม่แม่ก่อนนะคะหวัดดีแม่แม่ก่อนนะ ว้าวสวัสดีค่ะ ไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ ไหนโชว์ดิชุดสวยๆได้เสื้อกันหนาวจากพี่หยกอุ้ยอุ่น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  อุ่นมากๆเลย โอ้ยมีผ้าพันคอด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเอ๊ะ นะต้องแต่ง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 
ใหญ่
โอ้
ใหญ่ตูนบอยบ่ฟื้อ
ย
ให้นะ
อาช่วย
เจ๊อันนี้เจ๊ปลาไม่นะ
อาช่วยต้อง โอ้โห
เออให้บ่อยเฟ้อปลาปลาเจียงนะ
ไหน ตอบเดอะเกนนาที
อยากได้อันนี้
ไป
นี่ของน้องขวัญก็มีแล
โตว่าต้องลึก้ตาดาบือยองใจเช็คนะ
ว น้องขวัญก็มีเหมือนกันนะคะน้องขวัญมีอันนี้
เช็คหน่อย
ให้บัวไปนี่กำตัวในบอยเตมันเอาไปให้คุณ
โอ้ ย ไปไหนอีก
วานะจ้า
โอ้ มีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ให้กระดงเจอัน วันเจอันมะนาวตีนะว่าเอ้ย
ดู ดูชายยืนดิ มานี่มามานั่งด้วยกันมาน้องขวัญมา มานี่มามานั่งนั่งกับพี่ออกไหม เอาฝั่งนี้มา โอ้
นะว่าอยู่ด้วยอะไรเลย
เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัด
โอ้เนาะ
โอ้
ไปดูที่ผมนาวเพื่อนนะจุดเต้ไม่บ่อยเด้อ
เริ่มตัวเนาะ
มาฝั่งนี้มา อย่าไปกัดเล่นมันไม่ดีสกปรกแล้ว ออกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ จะไปแล้วไปให้แม่ดูหน่อยดิว่าชุดสวยสวยไหม ไปโชว์แม่ก่อนดิ ไปโชว์คุณแม่ก่อนสิ เดี๋ยวมัดใหม่ก่อน เดี๋ยวผูกใหม่ก่อน
และกลาในนามมุกบะจุด
ต้องเอาขึ้นไปแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้ยสาวเมืองผ้าไหม โอ้
โอ้ย
โอ้ยพี่หยกก็หนาวสิน้องขวัญ พี่หยกก็หนาว โอ้ย
เป็นไงจามาปลาดิ
ทำไงเนี่ยขอน้องขวัญหน่อย อุ้ยน้องหนาวจังเลยพี่หยกหนาว
โอ้ไม่ง่ายสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ ครับคือโตวันไม่ว่าเลยนี่
สวยๆ เฮ้ย เฮ้ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ จัดการนะคะนี่ให้ผ้าพันคอกับน้องขวัญใจนะก็จะเป็นลายช้างเลยนะคะนี่ช้างกับช้างเลยโอ้โห นู่น แล้วก็ <laughs> แถมเสื้อกันหนาวให้ด้วยนะคะนี่จะได้อุ่นๆไปเลย อ้าวอุ่นๆเลยนะคะน้องขวัญ ชอบนะคะชอบโอ้ยอย่าไปดึงเล่น อย่าไปดึงเล่น ฟิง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 อะไรห้อยห้อยเนาะอะไรห้อยห้อยต้องเต่งต้องเต่งเนาะ <laughs> มาดีๆมาดีๆนู่น จ้าเอ๋ ที่ไม่หนาวแล้วค่ะขวัญไม่หนาวแล้ว โอ้ <laughs> คุณแม่โอ้คุณแม่ <laughs> งงนะเอ๊ะเหมือนอะไรเนาะนี่ เหมือนอะไรเอ่ย โอ้มาหูเอาออกมา นี่ เอาไว้ข้างหลัง นี่ แวะกินนมต่อนะคะแวะกินนมต่อจ้า วันนี้นะก็อากาศวันนี้ก็ เย็นเย็นหนาวหนาวนะคะ แต่ก็ยังดีนะที่มีแดดออกนะ ก็พอแบบว่าจะอบอุ่นบ้างนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ไปไหนเอ่ย วันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยนะคะ เดี๋ยวรอช่วงสายๆก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงเช้ามันเย็นนะคะ น้ำที่ใช้อาบก็ยังคงเป็นน้ำอุ่นอยู่จ้า เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ โอเคค่ะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหยกก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญใจแล้วก็คุณแม่มะลิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ